ผลงานเพลงสนุกๆอีกจักน้อยหนึงก่อนที่จะไปพบกับเพลงน้องยูกินะครับผม พร้อมไหมหน้าเวที ขอเสียงผู้สาวอายุไว้ประมาณ35 36 37 38 39 40ฮะ วัยนี้เขาเรียกว่าวัยโตแล้ว บ่ได้ยอมบอกจากใจ ว่ามักหลายและถูกใจแต่เจ้าหลงคารมเข้าแล้วเต็มเป่าแค่ทางสาวเท่าโอ้ยมักเจ้าอีหลี สวยเซ็กซี่ที่สายตายามเจ้าเอาจาโดนใจ ดียามโยกย้ายจะเจ้าอยู่ดีแพ้ทางทุกทีที่เจอควันใจ แก้มใสๆอย่าเข้าไปสู่แนมสงบนุ่มนวลเราอดรอไว้อย่าไปอีกนิดแนบชิดเนื้อในหากไม่มีใคร มีเจ้าของ มองแล้วเชื่อ เกิดเธอนะ หัวใจละเมอไม่มีมองมันหลอกให้รักแล้วก็ไม่รักน้องเล่นเธอให้รอรุ่นน้องใจละลายขอบคุณนะครับ เสียงมาแล้วเสียงมาแล้ว บ่ได้ยอมบอกจากใจ ว่ามาหลายและถูกใจแต่เจ้า หลงคารมเข้าแล้วเต็มเป่าแค่ทางสาวเท่าโอ้ยมักเจ้าอีหลี สวยเซ็กซี่ที่สายตายามเจ้าเอาจาจังโดนใจดียามโยกย้ายอยากเย้ายวนดีแค่ทางทุกทีที่เจอควัน ใจ แก้มใสๆอย่าเข้าไปสูนแนมสงบนุ่มนวลแล้วอดรอไว้อย่าใกล้อีกนิดแนบชิดเนื้อในหากไม่มีใคร มีเจ้าของ มองแล้วเจอเมื่อเธอ หัวใจละเมอก็ไม่มีมองมันหลอกให้รักแล้วก็ไม่รักน้องเล่นเธอให้น้องรุ่นน้องใจละลาย มันหลอกให้รักแล้วก็ไม่รักน้องเล่นใจน้อง รุ่นน้องใจละลาย ก็พยายามดูนาฬิกาอยู่เรื่อยๆอยู่ ต้องขอโทษด้วยนะครับผม จริงๆก็ยังเหลือเวลาเหลือเพลงอีกอยู่นะครับแต่ว่าเนื่องด้วยมันวันนี้มีศิลปินหลายหลายหลายเบอร์นะครับผมเดี๋ยวต่อจากนี้ก็จะเป็นน้องยูกิแล้วก็เดี๋ยวจะมีทีมงานของคำผุนด้วยนะครับพี่ตีก็กินเวลาน้องไปพอสมควรแล้วก็ขอโทษขออภัยแล้วก็วันนี้ใครที่รอฟังเพลงมันแปลว่ารักตอนแรกพี่ตีก็ว่าจะร้องต่อมาเพลงมันเป็นเก๋ไลท์นี่แหละแต่ว่าตัดสินใจผิดพลาดนะครับผมคิดว่ามันน่าจะรวบได้แต่มันรวบไม่ทันก็ต้องขออภัยสำหรับวันนี้ก็คงไม่ได้ร้องเพลงมันแปลว่ารักให้ทุกคนฟังก็ เดี๋ยวไปสนุกต่อกับน้องยูกิเลยก็แล้วกันครับสำหรับพี่ตีก็คงจะรับใช้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ